We are cheer We are cheer We are cheer เชียร์ไทยแล
ในช่วงยกทัพเชียร์ไทยวันนี้ครับจะพาไปทำความรู้จักกับทีมเชียร์ของสโมสรฟุตบอล BTU ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ดนะครับทีมนี้มีทีมเชียร์ที่เรียกตัวเองว่าอัศวินมังกรผงาดฟ้าครับมีความเข้มข้นเข้มแข็งแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันครับ
เสียงกลองรัวรั่นสนั่นเร่งจังหวะประสานลีลาการตีกลองที่เข้มแข็งหนักแน่นและความมุ่งมั่นสู่ชัยชนะคือสีสันบรรยากาศที่ท่านผู้ชมสามารถสัมผัสได้ในทุกครั้งเมื่อเดินทางมาเยือนสนามกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีรังเหย้าของทีมเล็กหัวใจโตในสมญานามว่ามังกรผงาดฟ้าหรือสโมสร BTU ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ดทีมในลีกดิวิชั่นสี่ของประเทศไทยซึ่งเหล่าบรรดากองเชียร์ทั้งหญิงชายทุกวัยทุกอายุของเจ้ามังกรผงาดฟ้าจะทำการบูมเชียร์อันถือเป็นกิจกรรมแรกเพื่อเรียกพลังสร้างความฮึกเหิมเสริมกำลังแรงใจกันก่อนทุกครั้งที่สโมสรอันเป็นที่รักของตนเองจะลงทำการแข่งขันในรังเหย้าแห่งนี้ ก่อนเกมการแข่งขันสำหรับแฟนคลับทีมมังกรผงาดฟ้าที่ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมอยู่ตลอดต้องไม่พลาดที่จะแวะเข้ามาอุดหนุนเลือกซื้อสินค้าและของที่ระลึกจากทางสโมสรที่เปิดจำหน่ายให้กับแฟนคลับและบุคคลทั่วไปที่สนใจในผลิตภัณฑ์จากทางสโมสร
ในช็อปเราก็จะมีเสื้อนะคะ มีผ้าพันคอ แล้วก็มีหมวก แล้วก็ปีนี้เราก็ได้เพิ่มตัว เอ่อมีพวงกุญแจเพิ่มมานะคะ แล้วก็มีธงธงเล็กๆนะคะธงจิ๋ว แล้วก็มีผ้าพันคอจิ๋วให้ด้วยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ก็มีเสื้อเอ่อเสื้อ goalkeeper นะคะ แล้วก็เสื้อเหย้าเสื้อเยือน มีเสื้อเหย้าในเสื้อเยือนนะคะ แล้วมีเสื้อของเด็กด้วย แฟนคลับเด็กเยอะค่ะ ผ้าพันคอจิ๋วนะคะ มีธงจิ๋ว แล้วก็มีเสื้อจิ๋วค่ะ เสื้อจิ๋วนี่จะขายดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากการเลือกซื้อชุดกีฬาที่ตนชื่นชอบแล้วทางสโมสรยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนคลับที่ต้องการสกรีนชื่อตัวเองลงในเสื้อหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทางสโมสรจัดจำหน่ายเพื่อขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลของสโมสรและถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สภาพอากาศในวันนี้มีฝนโปรยลงมาเล็กน้อย ไม่มีแดด อากาศเย็นสบายพร้อมสายฝน แต่ก็ไม่ทำให้แฟนบอลทั้งสองทีมหนีถอยกลับบ้านแต่อย่างใด
อ๋อทีมเชียร์สโมสรนี่เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นคนรักฟุตบอล รักฟุตบอลหัวหน้าทีมเชียร์ ก็แต่ก่อนที่เรายังไม่มีทีมนี่ก็ทีมเชียร์นี่ก็ <laughs> โอ้โหหน้าธงชาติทั้งนั้นเลยนะครับไปเวลามีบอลทีมไทยที่สนามศุภอะไรก็ไปกันเต็มเลย เลยคราวนี้เราก็ พอทำขึ้นมานี่ก็เลยไม่ไม่ต้องไปนั่นเลยเขามาเขาพร้อมใจกันมานะครับ แล้วมันดูเหมือนเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งตอนนี้นะก็เป็นทีมเชียร์ที่สนุกแล้วก็ เออเราได้สอนมารยาทการเชียร์นะฮะไม่ให้หยาบคายไม่ให้เฟี้ยงสิ่งของอะไรพวกนี้ ก็ก็เป็นน่าภูมิใจน่าภูมิใจทีม เป็นกองเชียร์ที่เหนียวแน่นแล้วฮะกับทีม ยิ่งมีทีมของตัวเองเนี่ยคือทีมเชียร์มันโตขึ้นโตขึ้นนะฮะ จนถึงสี่ห้าร้อยคนละขนาดเอ่อ ทีสี่นี่สี่ห้าร้อยคนนี้ก็ถือถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็มากันด้วยใจ
บรรยากาศห้องพักนักกีฬาของทีมเจ้าบ้าน หลังการวอร์มร่างกายของเหล่าบรรดานักเตะ สิบเอ็ด คนแรก พร้อมทั้งประชุมวางแผนร่วมกับโค้ชในการลงทำศึกในอีกไม่กี่นาทีของเกมการแข่งขัน
แล้วก็จะได้เยอะนะสนามมันลื่นกรรมการต้องสอบเป๊ะและที่สำคัญเลย ไม่ต้องรีบนะ อย่าลืมตรงนี้ตามบอลได้ปุ๊บ
เริ่มเสียงนกหวีดแรกของการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างทีมสโมสร บี ที ยู ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ด เจ้าบ้านรับการมาเยือนของทีมอัสสัมชัญยูไนเต็ด เริ่มการแข่งขันผลัดกันรุกผลัดกันรับ ฝ่ายกองเชียร์ทีมมังกรผงาดฟ้า ทันทีที่ทีมเป็นฝ่ายรุก เสียงกลองจะกระหึ่มรัวให้นักเตะในทีม เร่งมีแรงฮึดทำประตูให้สำเร็จ แต่ก็ได้ลุ้นกันอยู่หลายครั้ง สร้างความหวาดเสียว สนุกสนานในการเชียร์ในเกมการแข่งขันครั้งนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ สีสันที่สะดุดตาทั่วทั้งสนามบนอัฒจันทร์ดึงดูดความสนใจผู้ชมในสนามได้ไม่น้อยของกลุ่มกองเชียร์อัศวินมังกรผงาดฟ้าที่มีสาวๆสวมใส่วิกผมหลากสีแต่ละคนล้วนแล้วมีแต่ความน่ารักในตัว แม้ท่าทีการแสดงจะแตกต่างกันออกไปตามท่วงท่า แต่พวกเธอมีหนึ่งความหมายที่ตั้งมั่นที่จะร่วมเชียร์ทีมที่ตนเองรักเหมือนเหมือนกัน
พาเลทโกค่ะ หมายถึง อ่า สีผมค่ะ ใช่ สีสันของทีมค่ะ ใครเป็นคนคิดเหรอ
ที่หัวหน้า
หัวหน้าทีมค่ะ ใช่ค่ะก็ช่วยช่วยกันคิดอะค่ะ ก็มาจากสีสันของวิกอะค่ะ ของวิกผมที่หลากหลากหลายสี
มาทุกแมตช์ค่ะ
มาทุกแมตช์เลยค่ะ ไม่พลาดค่ะ แมตช์ไหน กาญจนบุรีหรือว่าไปนนทบุรีเราก็ตามไปค่ะ
สโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดขอเป็นตัวผู้เล่นครับนำผู้เล่นมา
สำหรับทีมเชียร์สโมสร บี ที ยู ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ด พวกเขามีการรวมตัวกันมากว่า สอง ปี ที่ผ่านมามีสมาชิกกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาสำหรับกลุ่มเชียร์ในฟุตบอลลีกดิวิชั่น สี่ ของบ้านเรา นอกจากนี้พวกเขายังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องความสามัคคีแนบแน่นและกลมเกลียว รวมถึงปลูกฝังมารยาทระหว่างการเชียร์ในสนามและนอกสนาม
จุดเริ่มต้นของเราเริ่มมาจาก การรวมกลุ่มของ แฟนบอลเล็กๆที่ว่ามาจาก นักศึกษาแล้วก็พนักงานบริษัท แล้วก็คนในพื้นที่คลองทวีวัฒนาเราเริ่มจากกลุ่มเล็กๆรวมกันมา จนมาปีนี้ปีที่สองเราที่เราสร้างขึ้นมายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเด่นจุดเด่นของกลุ่มเรานี่คือการสร้างสีสันการ entertain คนดูแล้วก็การรวมพลัง ให้กำลังใจนักเตะของเรานี่คือจุดเด่นของเราครับ
เสียงเชียร์ฝ่ายทีมเจ้าบ้านยังดังกระหึ่มตลอดเวลา จนสัญญาณเสียงนกหวีดสุดท้าย ส่งสัญญาณเพื่อสิ้นสุดการแข่งขัน จากการทำศึกที่ถือเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งสถาบันการศึกษา จบลงด้วยมิตรภาพของนักเตะทั้งสองทีม พร้อมทั้งการขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับ ด้วยการเข้าแถวตรงหน้าทีมเชียร์ของทีมนักเตะและสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยจิตคารวะ ที่คอยเคียงข้างสู้ร่วมกันตลอด เก้าสิบ นาที ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย ถือเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจที่ไม่รู้ลืม
สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราผ่านมาได้ต้องขอขอบคุณเนี่ยครับผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับกองเชียร์ที่น่ารักแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ตลอดเกมทำให้นักกีฬาของเรามีแรงที่จะฮึกเหิมมีแรงที่จะต่อสู้จนเราฝ่าฟันประสบความสำเร็จได้สามแต้มวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลเป็นอย่างมากนะครับขอขอขอบคุณนักเตะนะครับที่ร่วมกันสู้จนจนเราได้สามคะแนนก่อนจะก่อนก่อนที่เราจะพักเล็กนะครับ
สิ่งที่ทำให้ทีมเราชนะได้วันนี้เนี่ยก็คงต้องขอขอบคุณแฟนบอลนะครับ ทางทีมสโมสร บี ยู ส.บุญมีฤทธิ์นะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบสองเนี่ยนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับมาโดยตลอดแล้วก็ยาวนานนะครับ
เราจะส่งท้ายกันวันนี้ด้วยภาพความประทับใจกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยภาพการเดินทางกลับของทีมกองเชียร์อัศวินมังกรผงาดฟ้ากันนะครับแม้ผลการแข่งขันจะออกมาแพ้เสมอหรือชนะ ทีมงานรายการยกทัพเชียร์ไทยยังมีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาเหล่านี้จะยังฝากความประทับใจและแรงศรัทธาไว้กับทีมสโมสร บี ที ยู ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ดตลอดไป
หมดเวลาสำหรับรายการยกทัพเชียร์ไทยวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อกับทีมงาน สามารถติดต่อกับเราได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสมชัยศรีสุนาครัว และทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
We are cheer เชียร์ไทยแลนด์โอ้โห ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝัน ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเดียวกัน ชูมือประสานก้าวสู่เส้นชัย